พวกนิตยสารหรือหนังสือที่เกี่ยวกับธุรกิจ เช่น Marketeer หรือ Brand Age เขาจะทำงานวิจัยเป็นระยะระยะ เพิ่งเจอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะคะ เขาเปรียบเทียบแบรนด์ที่ผู้บริโภคไว้วางใจ ไม่ใช่นับขายตรงนะ เขาเอาทุกแบรนด์ที่ผู้บริโภคเชื่อมั่นและไว้วางใจ ถ้ารู้ไหมว่าเรามาเป็นที่สี่ ชนะบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ไม่ใช่ขายตรงนะ เราไม่ได้พูดถึงขายตรงนะ นี่เขาเอามายำรวมกันทุกบริษัท เราได้ที่สี่นะ ท่านรู้เปล่าคะ ที่หนึ่งอ่ะเป็นแอมเวย์ แต่หมอก็ดีใจกับแอมเวย์นะ เพราะหมอมองว่าเขากับเราขายตรงเหมือนกันถูกไหมคะ โอเคเขาเป็นเบอร์หนึ่งเพราะว่าเขาอายุยาวกว่าเรา เขาเป็นบริษัทข้ามชาติมา แต่เบอร์สองเบอร์สามไม่ใช่ขายตรง เบอร์ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่ใช่ขายตรง มีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่อ่ะเป็นขายตรง ถ้าเราติดที่สี่แล้วเราเป็นแบรนด์ไทยหมอคิดว่าหมอดีใจนะ แปลว่าอะไรหรอ แปลว่าโอกาสรอเราอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ แปลว่าคนไทยทั้งประเทศเขาชอบเรานะ เขามองเราในมุมบวกนะ เขารอให้ท่านวันนี้มาเคาะประตูบ้าน แล้วก็บริษัทแม่มีกุญแจไขให้แล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมคะ เราอยู่ในแบรนด์ที่ดีและมั่นคง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามองในมุมหนึ่งหลายคนพูดว่าเงินหายาก แต่ถ้าท่านมองจริงๆ ท่านว่ายากไม่ยากล่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากนะนะคะ ไม่ยาก แต่หัวใจนักสู้ต้องมีเยอะค่ะ วันนี้หัวใจนักสู้ต้องมีเยอะกว่าปกติมาก อย่างที่บอกถนนมันนอกจากจะไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบแล้วมันอาจจะมีก้อนหินเยอะนะ แต่มันก็มีดอกไม้ให้เด็ดข้างทางด้วยในความสำเร็จทุกๆขั้นตอนของเราใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะตั้งสติให้ดี หมอเป็นคนที่ไม่เคยกลัววิกฤตใดๆเลย หมอรู้ว่าในวิกฤตมันจะมีคนสวนทางได้เสมอ แต่คนที่สวนวิกฤตได้ต้องเป็นคนคิดบวกและคิดต่างจากคนทั่วๆไป และหมอเชื่อว่าท่านเป็นคนคนนั้นนะคะ สร้างความสัมพันธ์แบบเพื่อเหลือควรที่ห่วงใยกัน เวลาคุยกับผู้บริโภคเนี่ยหมอฝากเตือนตรงนี้ด้วยนะคะว่าบางครั้งเนี่ยคนที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยเราคุยกับเขาเหมือนคุยกับดาวไลน์ไม่ได้ ผู้บริโภคบางคนเนี่ยเขามีความเป็นส่วนตัวจริงไหมเพราะเขากับเรายังห่างกันระดับหนึ่ง มันยังมีเมฆหมอกของความสัมพันธ์คั่นอยู่ ใช่ เขายังยอมเป็นผู้บริโภค แต่ยังไม่ได้ทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นบางครั้งท่านต้องดูด้วยนะว่าเวลาการดูแลกันเนี่ยนะคะ ปฏิสัมพันธ์หรือการพูดคุยกับผู้บริโภคให้ระวังมากๆนะคะ ข้อแรกเนี่ยอย่าพูดแทรกหรือถามแทรกในขณะที่เขากำลังคุยกับคนอื่น และก็ต้องรอ รอจังหวะที่เขาให้เวลาเราอย่ารุกมากเกินไป อย่าตื้อทุกวันนะคะ อย่าตื้อให้ซื้อสินค้าจนขาดความจริงใจนะคะ ข้อนี้หมอไม่ค่อยห่วง Giffarine เพราะว่าแม้กระทั่งภาครัฐยังชมบริษัทเราเลยว่าคนของ Giffarine เนี่ยน่ารักมาก ไม่ตื้อใครเลย พอแนะนำแล้วไม่ทำก็เลยไปเลย ที่เจอบนเครื่องบินนะคะหมอก็เออเออไม่รู้ว่าท่านชมหรือท่านว่าเนี่ยนี่บอกว่าโอ้ Giffarine เหรอดีดีดีผมชอบมากเลยท่านเป็นผู้ใหญ่ระดับรัฐมนตรีนะคนของ Giffarine น่ารักไม่ซื้อเหมือนบริษัทอื่นเลยพอผมบอกว่าผมยังไม่เอาไปเลย ไปเลยเหรอคะท่าน แล้วเขากลับมาไม่ไม่ไปเลยอ้าวก็ก็อาจจะไม่ไม่ควรจะถึงกับไปเลยแต่หมายความว่าเรารู้จังหวะว่าผู้ใหญ่ยังไม่พร้อมที่จะคุยกับเราแต่ว่าเราก็ควรจะหาวิธีการสร้างสายสัมพันธ์ต่อไปนะคะแต่ไอ้การตื้อให้ซื้อสินค้าจนขาดความจริงใจเนี่ยมันนอกจากจะเสียเพื่อนแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเสียแบรนด์ตัวเองด้วยจริงไหมนะคะจริงไหมตรงนี้ระวังนะคะเอาละผู้บริโภคผ่านไปมาดูคนที่ขยับขึ้นมาอีกเกรดหนึ่งคือดูแล้วมีเป็นผู้มุ่งหวังมีโอกาสจริงๆที่จะทำธุรกิจนะคะก็ต้องระวังนะว่าวิเคราะห์ให้ดีนะก่อนจะพูดเรื่อง Giffarine เรื่องทำธุรกิจเนี่ยท่านควรวิเคราะห์ให้ได้ข้อแรกก่อนว่าเขาอะชอบเราหรือเปล่า หรือว่ามันอยู่ในมุมไม่ชอบมุมติดลบพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ วิเคราะห์เป็นไหมว่าใครชอบเราหรือไม่ชอบเรานะคะถ้าวิเคราะห์เป็นและสายสัมพันธ์ดำเนินไปเป็นทิศทางที่ดีจนคุยเรื่องสินค้าหรือธุรกิจได้ก็ตัดสินใจพูดได้นะคะ วันนี้หมออยากจะฝากเตือนหลายๆท่านพวกเราเนี่ยเป็นคนจริงใจหมอรู้ดูหมอดูหน้าคนของ Giffarine ถ้าเดินมาเนี่ยมันแยกจากคนบริษัทอื่นชัดๆคนของ Giffarine น่ะหน้าตาจริงใจค่ะ แต่ในความจริงใจเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะเป็นคนที่เหมือนติดดินน่ะ เข้าหาคนคุยกับคนง่ายๆแต่บางครั้งต้องระวังนะคะถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวอย่าละลาบละล้วงถามเวลาถามต้องดูด้วยเรื่องใดเป็นเรื่องที่สามารถพูดได้เช่นไปเจอเขารับลูกที่โรงเรียนวิ่งไปวิ่งมาหน้าตาเขามีความสุขกับลูกคุยกับเขาเรื่องลูกได้ไหมได้ แต่เอ๊ะทำไมเห็นมารับลูกทุกวันไม่เคยเห็นสามีเลยสมควรจะถามไหมว่าตกลงสามีคุณยังอยู่หรือเปล่าถามได้ไหมไม่ได้ถูกไหมคะเอ๊ะพี่สงสัยนะเนี่ยทำไมพี่เห็นคุณมารับลูกคนเดียวแล้วพ่อมันไม่มาเหรอคะอ้าวพูดได้ไหมคะไม่ได้เรื่องนี้ต้องเรียนรู้จริงๆเลยนะว่าไม่ได้นะคะอย่าละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวเด็ดขาด ไม่พูดแทรกหรือถามแทรกขณะที่เขากำลังคุยกับคนอื่นข้อนี้หมอฝากไว้เพราะว่าหมอรู้ว่าพวกเราบางครั้งตั้งใจและมีเวลาน้อยเวลาเจอใครแล้วอยากคุยกับใครก็อยากจะรีบพูดให้มันเสร็จๆนะคะแต่บางครั้งเนี่ยถ้ายังไม่ใช่จังหวะและเวลาที่เหมาะสมชะลอไว้ดีกว่านะคะอย่าแทรกขณะที่คนอื่นกำลังคุยกันนะคะและอย่าเร่งรัดคนสมัครเลยสมัครเลยไม่สมัครเสียโอกาสอยากจะจนต่อไปเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนก็สอน downline ว่า บางคนสอนดาวอะไรว่าพูดไม่รู้เรื่องก็จับเซ็นไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคนอื่นเอาไป ดีไหมเนี่ย ในความเห็นของหมอ หมออาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะ หมอมองว่าสิ่งที่มันเซนซิทีฟที่สุดละเอียดอ่อนที่สุดต่อสายสัมพันธ์คือความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันจริงไหมคะนะคะ ถ้าใจเขายังไม่พร้อมรักษาความเป็นเพื่อนไว้ก่อน แล้วถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ เขาจะนึกถึงเราค่ะนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ กับผู้มุ่งหวังเนี่ยภาษาที่ใช้และกริยาท่าทางสำคัญจริงๆนะคะ กรุณาเลือกภาษาที่เป็นกลาง สุภาพ สบายๆ และอ่อนโยน หมออยากให้พวกเราวันนี้เนี่ยเวลาไปเจอผู้มุ่งหวังเนี่ยอย่า hard sell แต่ให้ soft sell เข้าใจคำนี้ไหมคะ hard sell คือพูดแรงๆอะค่ะนะคะ อยากรวยไหมอยากจะจนต่อไปไหมอยากมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยหมอว่าคนไทยเบื่อมากๆมากๆมากๆเพราะว่าเจอมาเยอะแล้วนะคะแต่หมออยากให้พวกเราเนี่ยคุยกับคนแบบคนที่มีไมตรีจิตนะคะสุภาพอ่อนโยนและเลือกภาษาที่กลางๆนะคะไม่โจมตีหรือดูถูกงานประจำที่เขากำลังทำอยู่นะคะ ขอร้องเลยล่ะนี่คือจรรยาบรรณของเครือข่ายเช่นเดียวกันนะคะอย่าถามเขาว่าคุณทำงานตรงเนี้ยรับราชการได้เดือนละกี่พันบาทได้เดือนละกี่หมื่นอ๋อหมื่นห้าเหรอผมหายใจสามวันได้แล้วอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ นะคะ คนเราเนี่ยท่านต้องรู้ว่าถ้าเผื่อเขากำลังทำงานประจำอะไรอยู่แสดงว่านั่นเป็นงานที่เขาพึงพอใจหรือมีความรักใช่ไหม มันจำเป็นไหมที่เขาจะต้องรีบลาออกหรือต้องมาลาออกแล้วมาทำอะไรกับเราตอนนี้มันไม่ใช่ใช่ไหมแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องมาเปรียบเทียบว่าต่อนาทีใครได้เยอะกว่ากันใช่ไหมคะเราสามารถพูดได้ไหมว่าเราได้เยอะในเวลาที่เขาว่างจัดสรรเวลาส่วนหนึ่งที่เราจะไปเที่ยวหรือจัดสรรเวลาส่วนหนึ่งที่จะพักผ่อนมาทำธุรกิจได้โดยที่งานประจำยังทำอยู่หมอว่ามันสวยกว่านะจริงไหมและขณะเดียวกันเนี่ยคนที่ยังไม่แข็งแรงจริงๆตำแหน่งยังไม่สูงจริงๆการให้คนที่มีตำแหน่งต้นๆและปลุกไฟจนคนลาออกเนี่ยหมอว่าจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะคะ ท่านอย่าลืมว่าคนที่ยังมีงานประจำทำอยู่จะมีสังคมนะใช่ไหมคะ เขาจะมีสังคมของเพื่อนต่างแผนกบางทีอยู่ในโรงงานนี้แผนกนู้นแผนกนี้แผนกนั้นไม่ได้ชวนกันในโรงงานแต่มันมีสังคมที่จะเดินไปเดินมาแล้วคุยกันได้แต่ทันทีที่ลาออกเนี่ยสังคมถูกตัดเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะลาออกหมอก็อยากให้เป็นการตัดสินใจของเขาและเป็นการตัดสินใจที่มีความพร้อมเช่นหนึ่งมีรายได้จากกิฟฟารีนสัก สี่ห้าหมื่นบาท มั่นคงละ ค่อนข้างคงที่ละสองรู้ว่าลาออกจะไปขยายงานที่ไหน มีเครือข่ายพอประมาณที่จะดูแลไม่ใช่ยังไม่มีอะไรเลยแล้วไปบอกให้เขาลาออกเพราะว่างานประจำนั้นเป็นงานที่แย่จริงไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้หมอฝากเอาไว้นะคะว่าอย่าโจมตีหรือดูถูกงานประจำแม้กระทั่งขายตรงด้วยกันนะคะก็อย่าโจมตีบริษัทอื่น เราสามารถจะเติบโตได้โดยไม่ต้องว่าร้ายใครเลยใช่ไหม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหมอยืนยันตรงนี้นะคะ เมื่อคุยกับใครสักระยะหนึ่งเนี่ยกับผู้มุ่งหวังเนี่ยต้องประเมินได้ว่าคนนี้พูดเรื่องสินค้าได้หรือยัง คนนี้พูดเรื่องธุรกิจได้หรือเปล่า ดูจังหวะให้เป็นนะคะ ถ้าสนใจธุรกิจเนี่ยท่านต้องคุยดูแล้วจุดตัดสินใจของคนวันนี้ในการทำเนี่ยมันมาจากความกลัวก่อนนะคะ ถ้าจะไม่ทำจะกลัวก่อน กลัวอะไร หนึ่ง กลัวยากค่ะกลัวว่าเขาไม่เคยทำแล้วเขาจะทำไม่ได้ วิธีการพูดอาจจะต้องพูดให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด มันเป็นงานที่เราเผชิญกับความเป็นจริงที่เราทำอยู่ เล่าเรื่องจริงกับเรื่องดีๆให้คนฟัง ไม่ต่างกับสิ่งที่ทำมาชั่วชีวิต สินค้าก็คุณภาพดีราคาไม่ต่างกับห้างร้าน พยายามพูดให้มันดูเบา เพราะว่าเขากลัวอะไร เขากลัวความยากนะคะ คุยไปคุยมาต้องดูให้รู้นะว่าคนคนนี้กลัวอะไรนะคะ สอง กลัวทำแล้วไม่รวย ประเภทคิดว่าทำบริษัทอื่นจะรวยกว่าประเภทอาจจะคิดว่าสินค้าชิ้นเล็กชิ้นน้อยรวยไม่ได้ ยังไม่เข้าใจค่ะว่าเครือข่ายผู้บริโภคว่าถ้ามีต่อๆกันแล้วมหาศาลเนี่ยมีคนต่อๆเรามาเป็นพันมหาศาลทุกคนซื้อกินซื้อใช้มันรวยมหาศาลและรวยยั่งยืนโดยต่อเนื่องเข้าใจไหมคะเขาไม่เข้าใจก็ต้องอธิบายให้เข้าใจว่าถ้าเขากลัวไม่รวยหมายความว่าอะไรกับหลายคนอายค่ะกลัวว่ามันเป็นงานที่เหมือนจะต้องไปตื้อคนไปยัดเยียดไปบังคับคนท่านสลายความกลัวพวกนี้ได้ไหมคะได้ไหมคะ ท่านจะสลายได้ถ้าท่านรู้ว่าเขากลัวอะไร แต่ถ้าเปิดสลายไม่ได้ท่านจะท่องสคริปต์ปั๊บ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 ยาวเหยียดจนจับไม่ได้จำไว้นะคะผู้บริโภคก็ดีผู้มุ่งหวังก็ดีล้วนแต่ไม่มีเวลาฟังอะไรนานๆใช่ไหมคะ ไม่มีใครอยากดูอะไรนานๆยกเว้นละครน้ำเน่าเท่านั้น ใช่ไหมนะคะที่เราจะทนทู่ซีดูกันถึงสี่ทุ่มครึ่งได้นอกนั้นเนี่ยมันต้องสั้นๆง่ายๆนะคะบรรยากาศค่ะวันนี้อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยรักษาบรรยากาศในการคุยรักษาบรรยากาศในสายงานเหมือนที่คุณเอกวิทย์รักษาบรรยากาศของความเข้มแข็งและมีพลังในสายงานเหมือนทีมหลายๆทีมที่หมอเห็นรักษาบรรยากาศของความคึกคักกระฉับกระเฉงได้ เพราะว่าคำว่าบรรยากาศเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดความสำเร็จใช่ไหมคะ คุยกับใครถ้าบรรยากาศมันดูเป็นธรรมชาติสบายอกสบายใจดูจริงใจโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะก็มีน้องคนหนึ่ง ก็เอ่ยชื่อก็ได้นะคุณสต็อปไม่รู้อยู่ห้องนี้หรือเปล่านะคะนะคะหมอจะเล่นไลน์ในกลุ่มกับน้องสต็อปนะคะไลน์ห้อง Young Executive นี่แหละคุณสต็อปก็จะใช้วิธีคุยกับคนไม่รู้จักคุยให้สนุกแล้วเขาจะเป็นคนมีมุกตลกเยอะพอคนหัวเราะขำท่าทางสบายอกสบายใจแล้วแกจะชวนค่ะและแกจะบอกว่าแกจะชวนสำเร็จนะคะเพราะเขากำลังอารมณ์ดีนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่เอาไปดูได้นะคะว่าบรรยากาศในการสนทนาเนี่ยสำคัญนะคะพุทธศาสนาสอนว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีเคยได้ยินไหมคะนะคะหมอเองเนี่ยถูกพ่อแม่ปลูกฝังมาตลอดเลยนะนะคะว่าแม้ใครเลี้ยงข้าวเรามื้อเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่มีบุญคุณนะคะแล้วก็มีต้องเรียกว่าผู้ใหญ่หลายคนหรือพระเถระหลายองค์เคยเล่าให้หมอฟังนะว่าบุญกรรมเนี่ยมันแยก มันไม่มีใครหนีบุญหนีกรรมที่ตัวเองทำไว้ทำอะไรไว้ต้องได้กลับเสมอก่อกรรมทำเข็นก็ต้องได้ทำบุญไว้มันก็ได้สิ่งดีๆตอบแทนแต่มันมีบางเรื่องที่ควรรู้เขาบอกว่าคนที่กตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ บิดามารดาเนี่ย แม้ว่าจะมีความชั่วในด้านอื่นๆก็ต้องไปใช้กรรมในความชั่วที่ตัวเองทำแต่เขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีบารมีในเรื่องของลูกน้องค่ะ และมีบารมีในเรื่องของลูกเป็นคนดีค่ะ พวกนี้เพราะว่าเขามีบุญมีความดีที่เขากตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่เลี้ยงดูพ่อแม่ไม่ทอดทิ้งพ่อแม่เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะได้คุณงามความดีที่ว่าพอมีลูกลูกก็จะดีกับเขาค่ะ เคยได้ยินไหมคะ แต่ถ้าเขาไปทำชั่วเช่นไปเปิดบ่อนการพนันแกก็ต้องรับกรรมหนีไม่พ้นเหมือนกันแต่ในส่วนเนี้ยบุญส่วนเนี้ยมันก็จะกลับมาหมอไม่รู้จริงหรือเปล่านะหมอก็ฟังฟังมาเล่าให้ท่านฟังหลายคนบอกว่าคนที่ชอบทำบุญประเภทปล่อยนกปล่อยปลาช่วยชีวิตสัตว์เนี่ยพวกเนี้ยจะไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ถ้าทำทำกรรมอย่างอื่นก็จะไปรับกรรมอย่างอื่นไปอันนี้หมอก็ฟังมาแล้วหมอก็เล่าให้ท่านฟังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ upline เนี่ยจะไม่ว่าเขาจะเป็นคนอย่างไรในอนาคตจะดูแลท่านดีหรือไม่ดีเขาคือคนที่พาท่านเข้ามาในกิฟฟารีนนะคะใช่ไหม นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหมออยากให้ท่านยกย่องให้เกียรติ upline เสมอโดยเฉพาะเวลาอยู่บนเวทีนะคะนะคะได้ไหมคะ นะคะ ให้กำลังใจ upline บ้าง บางคนเนี่ย เห็นหมอพูดประโยคนี้ขึ้นมาอ้าปากค้าง ต้องให้กำลังใจ upline ด้วยเหรอมีแต่ upline ต้องให้กำลังใจเราสิเพราะว่าเขาเป็นคนไปชวนเรามา ท่านควรให้กำลังใจ upline บ้างไหม ฮัลโหลควรไหมคะควรค่ะควรค่ะเขาก็เหนื่อยเราก็เหนื่อย นะคะแล้วหมอเห็นหลายๆคนเนี่ยน่ารักมากเลยหมอเห็นคุณวิชิตบุญเพลงเนี่ยให้กำลังใจ upline หมอเห็นคุณพยาพยุงผลก็ให้กำลังใจ upline ที่ไม่สบายคอยดูแลพามาทำงานแล้วหมอมีความรู้สึกเลยว่าเขาจะต้องได้รับสิ่งตอบแทนจากคุณงามความดีครั้งนี้ของเขาอย่างแน่นอนแล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะให้กำลังใจ upline บ้างฮัลโหลพี่เหรอเหนื่อยไหมหนูเป็นกำลังใจให้นะวันนี้เห็นพี่ไปหลายแห่งดูในไลน์น่ะนะหนูรักพี่นะ อะไรเงี้ยได้ไหม ได้ นะคะพยายามให้กำลังใจ upline บ้างให้กำลังใจสามีหรือภรรยาบ้างฮัลโหล ให้เปล่า นี่สามปีถามครั้งหนึ่งนะครบสามปีแล้วถามใหม่ ไหนใคร ยิ้มให้แฟน สามีหรือภรรยาอย่างเต็มหัวใจทั้งปากทั้งใจทั้งตาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ คะ คะ ต้องหัวเราะทุกทีสินะมันมีอะไรขาหมอ จะตอบเหมือนกันทั้งสามปีถามทีก็อย่างเงี้ยนานแล้ว ถามใหม่ กับสามีหรือภรรยาที่แต่งงานกันมาหลายๆปี คุณบอกรักเขาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ หัวเราะดังขึ้นอีกดังกว่าเมื่อกี้อีก นานมาก